10 ปีที่แล้วมี ความใฝ่ฝันว่าอยากเลี้ยงงัวครับ แล้วก็มีความกังวลว่าสิมีเวลาให้มันบ่นะครับ ก็หาความรู้ในหนังสือครับซุมื้อนี้ผมก็มีความภูมิใจครับ ก็ มี รายได้เพิ่มขึ้นจากการเลี้ยงงัวของอาชีพเสริมครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยม คุณครูเอนะครับซึ่งเป็นสนใจการเลี้ยงงัวนะครับประสบการณ์เลี้ยงงัวบ่มีเลยนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นโดยความกังวลใจนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาคุยกับเพิ่นนะครับขอรายละเอียดนำเพิ่นนะครับไปคุยกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับผมสวัสดีครับบ่าวรุทธครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับครับไอ สุพลผ้าดีครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์เริ่มการเลี้ยงงัวนี่มาได้จากไหนครับ
เริ่มแรกเลยอีหลีนั่น ซื้อให้น้องเลี้ยงอยากให้เพิ่นอยู่กับพ่อแม่
ครับ
ผมให้เพิ่นเรียนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพอดีผมอยู่ไกล
อืม ครับ
นะครับพอดีเพิ่นสอบได้ ทิ้งว่าไว้ผมต้องเลี้ยงเอง
อ๋อ
<laughs> ต้องเลี้ยงเองก็เลยมีความฮักความผูกพันมาเรื่อยๆจากแม่ลูกเพิ่มขึ้น
ครับ อืมย้อนไปนี่จักปีเหรอครับอาจารย์
ประมาณ9 ปี10 ปีที่ลงมือเลี้ยงเอง
เก้าปี สิว่าเฮ็ดจริงจัง
เฮ็ดจริงจังเฮ็ดจริงจัง
ครับเก้าปี10ปีครับ
ครับตะกี้จะมีเพิ่งมาแง้นหน่อยๆอยู่นี่
อ๋อ
ก็ซุมื้อก็ต่อยอดมา ทางนี้
เป็นจังไดอาจารย์เริ่มต้นที่แรกลำบากบ่ครับแบบ
ลำบากกังวลเรื่องระยะเวลา
อืม
ว่าเราสิมีเวลาให้มันบ่ไปเฮ็ดงานทันบ่ไปจังซี่นะ
ครับ
ก็เสาร์อาทิตย์อยู่กับเขาเต็มที่
อืม
ก็ต้อง วาง วางแผนวาง
ครับ
เวลาให้มันกระชับ ต้องเร่งรีบต้องมีหยังนะครับเพราะว่าขังคอก
อืม ครับเลี้ยงแบบขังคอกอย่างเดียว
<laughs> ขังคอกอย่างเดียว ขังคอก
ครับบัดนี้เป็นจั่งใดเอางัวที่แรกเขาเอามานี่สภาพเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
ก็เป็นงัวพื้นบ้านเราธรรมดาเฮามา
เป็นงัวพันธุ์พื้นบ้าน
ครับงัวพันธุ์พื้นบ้าน
ครับ
เป็นงัวไทยใหญ่
อ๋อ
ผสมเทียมมาเรื่อยๆน้องๆเพิ่นเรียนมาทางนี้
ครับ อืม
ที่แรกผมบ่ฮู้ดอกว่าบราห์มันมันคือหยังชาโลเล่คือหยัง
ครับ
มีทั้งแองกัสมีทั้งแบงกัสบ่ฮู้เรื่องหยังเลย
ครับผม
ทีนี้มาจับเองบัดนี้ฮู
อ้ืม
แล้วว่านี่ฮู้แล้วว่าตัวใดเป็นตัวใด
ครับ แต่ก่อนฮู้ก็คือว่าฮู้แต่ว่านี่คือนี่ละงัว
นี่เรางัว
นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง
แม่นครับ
ครับแต่ว่าก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
พ้อเหมือนทุกอย่าง มีปัญหามีอุปสรรค มีหมู่มีพรรคพวกมีคนแนะนำ
อืม ครับ
ถูกตั๋วแหน่เรียนรู้เองแหน่
เออ ครับ
เรียนรู้ได้ความรู้หลายอย่าง
อืม
มัน เฮาสิเลี้ยง คิดกำไรอย่างเดียวบ่ได้
ครับ
อันดับแรกคือเฮ็ดจั่งใดให้เขารอดเขารอดก่อน
อ๋อครับ
เขารอดให้เขารอดแล้วทีนี้ผมคิดแค่ว่า ความสุขมันซื้อหาบ่ได้ไปซื้อในเซเว่นไปซื้อในห้างบ่ได้ทีนี้มันเป็นความสุขส่วนตัว
ครับผม
มีเลี้ยงแล้วมันก็มีความรักมีความผูกพัน
มีใจหักตอนแรกนี่คือว่าอุ้ยภาระหน้าที่เลยครับ
แม่นภาระหน้าที่ก็หลายก็ต้องรับผิดชอบต้องเรื่องของ
ครับ อืมบัดเอาไปมามันก็เกิดความหัก
เกิดความรัก
ครับเกิดความหักในงัวเป็นจั่งใดเอามาที่แรกนี่งัวอ้วนๆมาจ่อยบ่ครับ
จ่อยครับเขาปรับสภาพ
อ๋อ
เพราะว่าเขาถูกขัง
ครับผม
ธรรมชาติของงัวคือเดินแทะเล็ม
อืม
จากงัวก็เดินแทะเล็ม
ครับบัดนี้ก็
ขังคอก
อาจารย์ก็เริ่มมาปรับวิธีเลี้ยงเรื่อยๆครับ
แม่นครับปรับมาเรื่อยๆ
จนซุมื้อนี้ก็คือว่าประสบการณ์หลายแล้วเพราะว่าผ่านมา10 ปี ครับผม
<laughs> พ้อมาหมดทุกอย่าง
พอมาเบิดซุอย่างครับ
ครับถูกตั๋วแหน่
ครับจริงๆจังๆเนี่ยสายอาจารย์เลี้ยงเนี่ยอาจารย์สิเลี้ยงเป็นแนวไหนครับเป็นสายเนื้อหรือว่าสายสวยงามครับ
ตัวนี้ก็คือเนื้อก่อนน้องเพิ่นแนะนำว่าชาโลเล่
อืม ครับ
ม่วนลูกคอกเจ้าของผสมเทียมก็ค่อยต่อเอฟ
อ๋อแสดงมาตอนนี้อาจารย์มีจุดมุ่งหมายอยู่สองสาย
ต่อเอฟต่อเอฟ ครับ
ก็คือสิเป็นสายพัฒนา
สายพัฒนา
กับสายเนื้อ
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
นะครับ เป็นหยังต้องเป็นสายเนื้อก่อนครับเนี่ยอาจารย์แนะนำมึงครับ
สายเนื้อ ตลาดมัน ไปได้ครับ ไปได้เรื่อยๆเพราะมันมีตลาดรองรับ
อื
มีตลาดรองรับ
ม อาจารย์นี่หมายถึงว่าคนบริโภคเนื้อนี่มันหลาย
ครับครับ
บัดนี้ก็สายเนื้อนี่มันคือสิขายง่ายประมาณนี้แม่นบ่ครับอาจารย์
แม่นแม่นครับประมาณนี้ครับประมาณ
ประมาณนี้นะครับอาจารย์ก็เลยส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพิ่นเลี้ยงสายเนื้อไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ประมาณ นำบ้านเฮานำบ้านเฮาบ่ทันมีลูกผสมยุโรป
อ่า อืม
มีแต่ผืนเมือง
มีแต่พื้นเมืองครับ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มพัฒนาเป็นพันธุ์ที่ดีขึ้นแม่นบ่ครับอาจารย์
เลย ครับ ต่อยอดครับ
ต่อยอดนะครับ
ต่อยอด
อย่างที่อาจารย์ ลูบๆจับๆอยู่นี่เพิ่นเป็นจังได๋ก็ครับแม่นี่ครับหัวบ่มีเขานี่ไหมครับ
ครับผมธรรมชาติตัวนี้เป็นลูกของเดซัน
อ๋อลูกเดอะซัน
แม่เป็นลูกผสมบามัน
อ๋อแม่นี่คือเป็นเล่ผสมบราห์มันอยู่แล้ว
แม่นครับแม่น
ครับบรรยากาศ
ผสมหลอด
เอาพอเดอะซันมาผสม
แม่พ่อเดซันมาผสมครับ
นะครับ
มันออกช่วงวันโลกพอดีก็เลยตั้งชื่อว่าน้องฟรอง
น้องฟรอนต์นะครับเป็นฝรั่งเศสนะครับ
ฟรอง ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนะครับอันนี้คือ
ครับ ครับ
เพิ่นเป็นลูกผสมนะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็เริ่ม มีขอบตาสีชมพูมีปากชมพูนะครับก็ถือว่าเลือดน่าจะสูงครับสถานะเพิ่นเป็นจังไดครับอาจารย์
มีผลงานแล้วนี่ลูกไส้เพิ่น
อ๋อ
ลูกไส้
นี่ลูกซ่า
ได้ลูกไส้ละ
ได้ลูกชายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ได้ลูกไส้ 3 ปีในลูกตัวหนึ่ง
โอ้3 ปีนะครับสถานะเพิ่นเป็นจังไดอาจารย์ท้องหรือยังตอนนี้
ครับมันออก ยังครับมันวัฒนชาติเดี๋ยวรอครับผสมฤดูดาวนี่แหละครับ
อ๋อบ่ทันได้ชาญ อ๋อสิผสมเร็วๆนี่ล่ะคิดว่า
แม่นครับผสมฤดูดาวมันขึ้นแล้วรอบหนึ่งมันบ่ชัด
อ๋อ
ก็เลยผมก็เช็คอีก21มื้อ
ครับ
มันตรงแล้วก็ผสมเลย
อืมครับส่วนข้างบนหลายๆนี่อิหยังครับอาจารย์
ตัวนี้เป็นถังรียูสเอาไว้ทำมัก หน้าฝนหญ้าเนเปียมันหลาย มัก
อ๋อ
หญ้าเนเปียมัก
ครับ
ข้าวโพดซับมัก
อ๋อ
ครับตะกี้เคยใส่กระสอบ
ครับ
มันหอมหนูกัด
อื
ก้นมันล่ะมันนี่
ม
ถ้าเฮาน่านเอาให้งัวปุ๊บมันจะเสีย
แม่นแม่นครับเพราะว่าอากาศเข้าได้
นักกระสอบครับ ก็เลยลองเปลี่ยนแปลงมา
ครับ
ซื้อเดือนละถังสองถังมันก็เลยหลาย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับถังเพิ่นไว้ทา
ครับ
หมักแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนอาจารย์เพิ่นว่าหญ้ามันหลายเลยบ่ได้หมักถ้าหมักหน้าช่วงหน้าแล้งนะครับ
ครับ
อาจารย์เพิ่นว่านะครับ
บอกว่านี่มีถังเต็มอยู่ มีถังเต็ม
อืม ครับ
ครับ
บัดนี้วิธีหมักของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เฮ็ดจั่งใดก่อครับ
จะอัดให้แน่น
ใส่ อัดให้แน่นอย่างแดนอย่างเดียว
ครับอัดแน่นอย่างเดียวจะให้อากาศเข้า
แล้วก็ปิดฝา
กระปิดฝาครับแต่ว่าถ้าอยากให้ดีถ้าเพิ่มเติมแน่เสริมมีวิตามินก็คือมีเกลือกับกากน้ำตาล
อ๋อ
มันจะเพิ่มความ น่ารับประทาน <laughs>
ครับให้หอมกว่ามีกลิ่นหอม
ให้มีความน่ากิน
ครับผมมีความน่ากินขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้คือ
ความน่ากิน
วิธีการ ถนอมอาหารของอาจารย์นะครับสูตรกระบวนยาก
ครับน้ำอาหาร ครับ
นะครับแค่ใส่กากน้ำตาลกับเกลือนะครับอาจารย์เพิ่นว่านะครับ
ครับใส่เกลือ อัดให้แน่น
อัดให้แน่นนะครับ
เทคนิคคืออัดให้แน่นอย่างเดียว
อย่างเดียว
ครับถ้าอัดบ่แน่นคือมันเปิดออกมามันจะเป็น เป็นราเป็นเชื้อรา
แม่นครับแม่นครับอยากให้อาจารย์เว้าประสบการณ์10 ปีของอาจารย์เนี่ยนะครับเป็นจั่งใด มีรายได้เป็นจั่งใดเฮ็ดขึ้นมาแล้วช่วยเหลือ เจ้าของได้จั่งใด
เลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัวมันต้องใส่เวลาแล้วก็อดทน
ครับ
ครับก็ ก็ต้องใช้ความอดทนครับเพราะว่ามันใช้เวลางัวตัวหนึ่งมันใช้เวลาท้องเกือบปีเนาะ
อืม ครับผม
แต่มันสิออกลูกมาต้องใช้เวลา
อืม
ตัวนี้อยู่กับผมมา ได้ลูกมา8 ตัว9 ตัว
นี่นะครับผม
ขายอย่างเดียวเหลือ2 ตัวนี่ตัวนี้เป็นน้องเพิ่นครับเป็นน้องเดอะฟองตัวนี้เป็นแม่เดอะฟอง
อืม ครับ
แม่จุก
แม่จุกนะครับ
แม่จุก
อืมตัวนี้นะครับ เป็นบอกง่ายๆเป็นแม่คอกของอาจารย์เพิ่นนะครับให้ลูกแปดเก้าโตแล้วเด้อ
เป็นแม่คอก แม่คอกแม่รักเลย ให้แม่ให้ลูกดีให้ลูกทุกปีปีละตัว
ให้ลูกทุกปีปีละโตนะครับ
ครับปก
ก็แสดงก็
ติตัวเมียก็จะเก็บ
อ๋อ
ทำพันธุ์
ครับ
ตัวผู้ก็ใส่ราคาก็ขาย
ตัวผู้ถือกันราคาก็ขาย
ครับ มันจะมาซอยหมุนเวียน
นะ
ในฟาร์มเรา
อืม
ในค่าใช้จ่ายเรื่องยาเรื่องวัคซีน
ครับ
มีอาหารเสริม
ครับครับอาจารย์ตัวผู้เราขายบันคันตัวเมียออกมาหลายๆจังสีอาจารย์เสียจังไหนครับบัดนี้
เฮารู้พ่อแม่มันเฮาเก็บไว้
ครับ
พอมันเป็นสาวเฮาก็ผสมอีกรอบหนึ่งมีญาติพี่น้องเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงเพิ่นมาเห็น
อืม ครับ
เฮาก็แบ่งไปเลี้ยง
อืม
แบ่งให้ไปเลี้ยงนะ ผมจะบ่ตกลงแบบว่าไผเลี้ยงเอาลูกก่อนหรือเจ้าของเอาทีหลังสิ
ครับ
ผมสมมุติว่าถ้ามันได้ลูกปึ๊บถ้ายานมมีพ่อค้ามาให้20,000นี่ครับ
ครับ
แบ่งกันผู้ละหมื่น ให้คนเลี้ยง
อืม
10,000ผมเอา10,000นะครับ
อ
ถ้าผืมอยากได้ผมก็โยนเงินให้เลย
ม ครับ
ผมรู้พันธุกรรมมันผมจะมาต่อยอด
อ๋อนะครับคันหลายๆก็เฮ็ดแบบนั้น
ครับมาเรียก
นะครับ ซุมื้อนี้ยังมีบ่ครับยังมีแบ่งคือเก่าบ่
ครับฝากไอ้พี่น้องเลี้ยงไว้อยู่
อ๋อนี่ก็ยังมีอยู่
ครับผม
นะครับเพราะว่าคันหลายแฮงกว่านี้อาจารย์ดูแลบ่ไหว
ครับ ไอ้สองตัวตัวเมียตัวนี้ครับกับแม่นี่ก็ถ้าผมสมติดแล้วผมก็วางแผนไว้แล้ว
อ๋อ
ครับคือต้องสมให้ติดก่อนคือมั่นใจครับมั่นใจว่าสมติด2
ครับ
เดือนตรวจท้องไอ้อุลตราซาวด์
อุลตราซาวด์
กลับไปแบ่งให้พี่น้องเลี้ยง
ครับ
เมื่อมันออกคลอดลูกมา มันหย่านมก็คุยกัน เขาอยากใส่เงินกับแบ่งเพิ่นใส่ก่อน
อืม ครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีการบริหารจัดการ
แม่นครับถ้ามันเต็มคอกแล้วมันบ่ไหว
ของคน ครับของคนเลี้ยงงัวเวลาหน่อย
แม่นเอาเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้ครับ
ครับผม ครับ
ม้วนที่เขาฝากเขาไปเลี้ยงมันก็ยังเป็นของเขาคือเก่า
อืม
ขอให้มันต่อยอดให้มันออกแม่แพร่ลูก
ครับ ครับอาจารย์ตัวนี้เป็นจังไหนครับคือเป็นงาสีงามๆครับอาจารย์
ตัวนี้ต่อยอดจาก แม่เขาเป็นงัวขาว
อืม
งัวขาวแล้วที่นี่น้องเพิ่นเรียนมีความรู้มันก็เลย ใส่พอโบด
ครับ
ใส่พอโบด ที่นี่ได้พอโบด วันนี้โชคดี มันเป็นตัวเมีย
ครับ
ผมก็เลยใส่421เข้าไป
อ๋อตอนนี้มัน
แม่เขา 421แต่ว่า
ครับ
ตัวนี้พอดีบี
อืม ครับ
ก็เลยต่อยอด จดเป็น F3
ตอนนี้เป็นตัวนี้เป็น F3 แล้ว
เป็น F3
นะครับสถานะน้องเพิ่นเป็นจังไดก็ครับเนี่ย
ตอนนี้ท้องครับ
ท้อง
ท้อง7 เดือน
7 เดือน
แม่
นะครับพี่น้องครับอุ้ยงัว บ่แม่นว่าแต่มีแต่สายเหนือนะครับอยู่นี่นะครับก็คือสายสวยงามสายพัฒนาอาจารย์ก็บ่ได้น้อยหน้าเนาะครับเนาะ นะครับอันนี้ถือว่า
บ่ได้ซื้อเขาพ่อโตครับเป็นงัวลูกคอกทั้งหมดเลย
อ๋อนี่คือไฮไลท์เลยล่ะ
ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
3 ปีที่แล้ว ก็มีอยู่3 ตัวก็ พอดี มันเกิดอุบัติเหตุก็เลยปล่อยออกไปนะ
ครับ
ที่จริง ก็เลย
อืม
เหลือเพื่อนไว้ตัวเดียว
อืมนี่คือ พัฒนา มา10 ปีนะครับเมื่อมาฮอด F3 บ่ได้ซื้อพ่อโตนะครับกว่าอาจารย์อยู่นี่มีแต่งัวลูกคอกเจ้าของเบิด
พอโชคดีมันเป็นตัวเมียมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็ผสมเทียมไปเรื่อยๆออกมาเป็น ตัวเมียก็ต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
ต่อยอดไปเรื่อยๆบัดนี้อาจารย์เลือกเว้าเรื่องราคาสายสวยงามเป็นจั่งใดรายได้
ผมบ่ทันได้ขายพันธุ์จักเทื่อคือเก็บเป็นแม่บอก
อ๋อ
เก็บเป็นแม่บอก
ครับ ตัวนี้ก็คิดว่าจั่งใดก็ สิก็สิเก็บต่อไป
ครับตัวนี้เก็บเป็นแม่บอกครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าโชคดีก็สิได้เป็น FC ถ้าเป็นตัวเมียออกมาโชคดีก็สิเป็น
อืม
FC
อืม
อ๋อผมใส่ TK 400ไว้
ครับผมเป็นแยกเพศบ่อาจารย์ใส่ไว้
บ่ครับใส่ธรรมดาครับ
ใส่ธรรมดานะครับ อันนี้น้องเพิ่นเป็นท้องแรกบ่ครับอาจารย์
ท้องแรกครับ
ท้องแรกอายุเพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ3 ปีเศษ
3 ปีงัว3 ปีกว่านะครับท้อง7 เดือนนะครับอันนี้คือ F3 อยู่ขอกของ อาจารย์เอนะครับคือครูเอนะครับตามที่
ครับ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 
หมู่เฮารู้จักกันนะครับอันนี้คืองัวลูกคอกนะครับ สูงนี่ประมาณ140บวกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับท้ายนี่เต็มเลยเพราะว่าเป็นงัวทองนะครับเนื้อหนังก็โอเคนะครับ
แม่เขาเคยได้รางวัลอยู่งานทุเรียนสีเกต
อ๋อ
แม่เขาได้ถ้วยรางวัลได้รางวัล
ครับ
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศ
ครับ
นะครับ
พอดีเพิ่นทิ้งลูกไว้ให้ตัวเดียว
ครับ
<laughs> ลูกตัวเดียว
ก็เลยสิเก็บไปต่อ
เก็บไปต่อแม่เขา เกิดอุบัติเหตุนะ
อืม อ๋อครับสำหรับตัวนี้เป็นจังไหนครับอาจารย์ครับ
ตัวนี้แม่น้ำฝน
แม่น้ำฝน
ครับ F2
F2 เหมือนกันนะครับ
ครับตัวนี้ให้ลูกมาแล้ว สามตัว
อืมตัวนี้ที่สามเพิ่นกำลังย่างนี่บ่ครับ
สามตัว ครับเป็นอย่าง3
ที่
สัปดาห์
3 สัปดาห์นะครับพ่อหยังครับลูกๆชื่อจำม่ำดีใช่ครับอาจารย์
พอเป็น KF31
พ่อ KF31 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับจำม่ำดีนะครับแต่ว่าเป็นเพศผู้เนาะอาจารย์เนาะนะครับเป็นเพศผู้นะครับ
KF3 ครับ เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม
อ๋อ อนาคตพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเพิ่นว่า
ครับ
นะครับแม่เป็น F2 นะครับชื่อแม่น้ำฝนนะครับมีลูกมาแล้ว3ตัวโครงสร้างเพิ่นกะโครงสร้างรูปร่างดีอยู่เนาะครับเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าบ่ได้เจ้าเนื้อปานใด
ครับ ครับ ครับบริเจ้าเนี่ยครับตัวนี้ต้อง
บ่ได้เจ้าเนื้อนะครับ
หาพอ มาใส่ให้มันแมท
อ๋อ
กำลังหาอยู่
กำลังมองหา
<laughs> กำลังมองหาอยู่
ครับเป็นจังไดเพิ่นให้ลูกดีบ่ครับแม่น้ำฝน
ให้ลูกดีครับบ่หายบ่ถีบบ่เตะเลี้ยงลูกเองหมดทั้งสามตัว
อืม อ๋อ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะได้เห็นว่า งัวโค้งนะครับงัวโค้ง บ่ได้เจ้าเนื้อเจ้าหนังปานใดนะครับก็ให้ลูกดีนิสัยดีอาจารย์เพิ่นว่าให้ลูกมาแล้ว3ตัวนะครับ
ให้ลูกดีนิสัยดี ก็
อันนี้
เขานิสัยดีก็เลยเอาเข้าไว้
ครับ
อยู่กับลูกคอกเพื่อนครับ
อ๋อลูกคอคือกัน
ครับ
ครับผมครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้อาจารย์แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับสนใจการเลี้ยงงัวผู้เพิ่นมีงานประจำอยู่แล้วนะครับ ว่าเฮ็ดจังไดบริหารจังไดนะครับจังสี ได้เลี้ยงงัวคืออาจารย์นี่ครับ
ครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวครับผู้ใดมีความคิดแตกต่างกับแชร์กับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
ครับ ครับผม
ถ้าไม่อีหลีนี่ผมแนะนำแม่ลูกย่างผลกันเลย
อืม
ผมสีบอแนะนำงัวสาวกับงัวทอง
ครับ
ผมเจอมาเหมือนแล้วงัวสาวจักสิผสมแบบใดจักสิติดบ่ติด
ครับ
งัวทองจักสิทองออกมาหรือสิดูดนมแน่หรือบ่กินเลยครับมันใช้ เวลา
ครับ
ใส่เวลาเรียนรู้ใส่เวลาโดนอีหลีถามเมื่อไหมอีหลี ถ้าใจบ่สู้คือ ท้อ
อ๋อ
ครับ มันต้องประคบประหงมในการเลี้ยงลูก
ครับ
การซื้อแม่ลูกมันยามกลเลย
ครับสำหรับอาจารย์แนะนำเนาะ
แนะนำครับ
ก็คือแม่เพิ่นก็มีโอกาสท้องมาเขาต้องท้องใหม่
แม่นครับ
ลูกก็ใหญ่ไปน้ำเลื่อย
แม่นครับ
นะครับอันนี้คือเขาเห็นกำไรซุมื้อคัน
ตัวผู้มันยานมปุ๊บ
ครับ
ที่นี่อยากได้เงินหมุนล่ะเขาสามารถขายเขาก็ได้
อืม
บ้านถ้าเป็นตัวเมียเขามีประสบการณ์เลี้ยงแม่ลูกเขาแล้วถ้าเป็นตัวเมียปุ๊บเขาค่อยมาต่อยอด
ครับ
ให้เป็นแม่สาว พร้อมผสม
อ๋อ ครับ
ครับมันจะเลี้ยงลูกไปพร้อมมาใส่เวลาเลย
อืม
<laughs> ครับ
นี่คือคำแนะนำสำหรับมือใหม่
ครับครับ
นะครับเอามานี่วิการแบ่งเวลาการเอียงอาจารย์เวทจากไหนครับ
ต้องเคลียร์ คอกงัวให้อาหารให้แล้วก่อนโมงหนึ่ง
อืม
ทุกอย่าง
ครับ
ที่เหลือก็คือ เดินทาง
เดินทาง
ครับเพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดินทางไปเฮ็ดงาน
ครับ ครับ
ก็ตอนรอเลิกงานอีกทีนึง ก็ได้ไปเอาหญ้าปลูกหญ้าไว้5-6 ไร่อยู่บ้านอยู่บ้านแสง
ครับ
แล้วก็ได้หญ้ามาเขาฮอดบ้านก็5 โมงครึ่ง6 โมงแหน่แล้วแต่มื้อ
อืม
เขาก็ฮอดเวลาเขาเคยกินเวลาเขาก็กินเวลานั้น
ครับ
สิ่งสำคัญคือ ให้อาหารเนี่ยเขาให้ตรงเวลาเขาเคยให้ก่อนโมงหนึ่งก็ให้ก่อนโมงหนึ่ง
อืม
ยามมื้อแลงเขาเคยกิน5 โมง6 โมง เขาก็จะบ่เครียด
ครับผม นี่คือวิธีการเลี้ยงงัวสำหรับคนบ่มีเวลา
แม่นครับแม่น
อาการแนะนำมือใหม่นะครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาศึกษาเรียนรู้นำกับอาจารย์ได้บ่ครับ
แนะนำมือใหม่ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
บ้านไหนครับบอกพิกัดเพิ่นอีกแน่ครับ
ยินดี บ้านน้องไอ้น้องมาแซว
ครับ
บ้านน้องมาแซวในอำเภอกันทรมเฮานี่ครับจังหวัดศรีสะเกษ
อืม ครับ
ครับ
ไปบ่ถึงมาบ่ถึงมีเบอร์ให้เพิ่นบ่ครับอาจารย์
087 875 8981ครับ
ครับ ครับคันเพิ่นอยากแบ่งอยากหยังอาจารย์พ่อแบ่งบ่
ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะ
ขอเก็บก่อน
กะโทรมาคุยแลกเปลี่ยนกันได้
อืมครับ
<laughs> พอแนะนำได้อยู่
ครับผมครับ อันนี้คือ ผู้ใดอยากมาศึกษาเรียนรู้นะครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์อาจารย์เพิ่นก็ยินดีนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณ อาจารย์เอนะครับที่เพิ่นเปิดโอกาสให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามมาเรียนน้ำเพิ่นนะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับอาจารย์เอนะครับการเริ่มต้นนะครับยังกะต้องมีอาคอยุ่งยากนะครับแต่ว่าเราอาศัยประสบการณ์การเรียนรู้นะครับจากตัวงัวเองนะครับซุมื้อนี้เพิ่นกะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับมีทั้งงัวสายเนื้อนะครับแล้วก็สายพัฒนานะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมายามมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพิ่นนะครับก็สามารถมาได้ตาม RTU แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ